สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองฟังปรีโมรุ่นท็อป ดี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มีครอสในตัวนะ เดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ผม test เป็นแนวอิเล็กโทนนะครับ ผมเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ ความถี่ผมตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ก็คืออ่าเข้ามาที่ปรีแล้วก็ออกเลยนะครับ ผม power ก็เป็น full range นะครับ ไม่ได้ตัดความถี่ได้เลยนะครับ อันนี้ความถี่ sub ยังไม่ได้เปิด
เมื่อเรียนโลกกินกันแล้ว ชีวิตหนุ่มมันเรื่องราวที่เขาเขียนที่ยายเฝ้ารันทด เป็นบทเรียน หยุดเรียนพันแปร
ชุด sub นะครับ
แน่นอน ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ใครเป็นพ่อ เฝ้าแต่รอหายหน้า
ใครที่ชอบเบสลูกใหญ่ๆนะครับผมตัวนี้เหมาะเลยนะครับ
มาก็ท้อ แม่ก็บายหน้าดี
ปรับนุ่ม
เส้นทางต่อ
มันจะเบาหน่อยนึงนะครับ
ก็ต้องรอ
เพราะว่าความถี่มันไม่ตรงกับเพลงนะครับ
เรา เฝ้า
อันนี้เดี๋ยวลองขยับให้แข็ง
รอ พ่อซึ่งแม่ เมืองแท้ แ
นะครับ เมื่อความถี่มันตรงกับเพลงนะครับ ผมมันก็จะดังขึ้นนะครับ ทีนี้สมมติเราอยากได้เบสนุ่มๆแต่มันเบานะครับ ก็เพิ่มความความดังขึ้นไปนะครับ นะครับ ลูกเบสยังเป็นลูกเดิมแต่ว่าดังขึ้น
พ่อซึ่งแม่ เหมือนแท้ แต่ต้องย้ายแยกกันไป ที่ไหนน้อ
อันนี้เบสแน่นๆนะครับ
เลยไม่รู้พงเผ่าสืบเราต่อเพราะต้นต่ออยู่ไหน ไม่กลับมา
อันนี้เบสจุกๆกระแทก
อยู่ยายคนหนึ่ง
มาดูดอกมันจะเก็บตัวไวนะครับ
ซึ่งแม่ เท่า เลี้ยงเราจนโต
นะครับ
ยายจ้า ยายก็ดับแดดิน
อ่าลูกใหญ่
ชีวา
ลูกกระชับแน่นๆจุกๆ
ต้องฟันฝ่ามรสุมกลุ่มเป็นที
นะครับ อ่าข้อดีที่เรามีครอสนะครับ ผมเราสามารถที่จะปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งนะครับ ฟังเพลงสไตล์นู้นสไตล์นี้นะครับ ผมได้หมดเลยนะครับนะอยากได้ฟังแบบเบสนุ่มเบสแข็งนะครับกลางแหลมก็จะออกแนวเพราะๆประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่เล่นเป็นแนวฟังในบ้าน หรือว่าฟังแบบยาวๆ ฟังในรถตู้นะครับ ผมหรือว่าอ่าอยากได้แบบเปิดดัง ๆ ได้ แต่ว่าได้รายละเอียดด้วยนะครับ ผมก็อยากแนะนำเป็นรุ่น Top ดี เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นอยู่ปกติ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็ลดเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าโอนเงินผมส่งให้ฟรีนะครับผมตัวนี้นะลูกค้าสั่งใน TikTok ก็ได้ใน Shopee ก็ได้นะครับผมผมมีช่องทางการสั่งซื้ออ่าเอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยผมมีประกันนะครับผมพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับอะไรนะครับทั้งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเกรด A หมดเลยก็คือ volume จะเป็น volume กันฝุ่นนะครับผมแจ็คข้างหลังไม่ใช่ทิฟฟานี่แต่ดีกว่าทิฟฟานี่แน่นอนไม่หลวมไม่คลอนนะครับผมทิฟฟานี่ลูกค้าที่เคยใช้อยู่ก็จะรู้นะครับถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหลวมนะครับผมไอ้ตัวนี้ไม่หลวมแน่นอนแน่นปึ๊กเลยนะครับเสียบได้ทั้งแจ็คธรรมดาแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นหัวแบบเกรดอย่างดีเลยนะครับเหมือนกับแจ็คแบบนี้นะครับผมก็เสียบได้หมดเลย <coughs> นะครับก็ฝากไว้ด้วยลูกค้าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของ Preamp งาน Modify แท้ๆนะครับไม่ต้องสุ่มไม่ต้องลุ้นนะครับว่าเสียงดีไม่ดีนะครับผมให้ ปรีโม JKT ดูแลนะครับผมตรงนี้หายห่วงแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ